นี่ครับพี่น้อง โอ้ กว่าสิได้เนาะ บ่มีขาจับโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ใส่มือถ่ายเอาเลยพี่น้อง ภาพจังใดก็ขออภัยนะครับเด้อ บ้านที่เฮ็ดขาติด แดดร้อนหลายพี่น้อง เมื่อกี้ยิงปลาคอใหญ่ไปสองเทื่อบ่โดน เดี๋ยวจอบเบิ่งจังหน่อยนะครับ รอบก่อนอยู่ฝั่งพุ่นเนาะครับเนาะ มื้อนี้ลองเปลี่ยนฝั่งเบิ่งครับ เห็นเพิ่นว่าฝั่งนี้ตัวใหญ่ขึ้นเนาะ ก็เลยย้ายมาเบิ่ง รอบยิงคลิปแรกครับอยู่ฝั่งพุ่นที่มันหลุด มื้อนี้ลองเปลี่ยนฝั่งเบิ่งครับ โอ้อยู่กลางพี่น้องใหญ่เติบอยู่ ยิงก็สิบ่ถือหรอก แต่จอบหิมฝั่งนี่ครับ ยิงมือเดียวเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตยิงไปแป๊บนึงนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง โอ้ กว่าสิได้เนาะ มันจะโลกว่าสองโลนะพี่น้อง มันครับมันมันเดี๋ยวขอปลดปลานะครับเด้อโอเคครับพี่น้อง โอ้ เสียดาย ปืนมาได้ติดขากล่องพี่น้อง บ่ได้ถ่ายช็อตยิงเลย ว่าใส่สวยๆเลยครับ ประมาณสองโลสามโลนะครับ ประมาณสองนี่แหละพี่น้องอาจจะบ่ถึงประมาณโลกว่า ครับผมเดี๋ยวจอบเบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะ สิได้บ่ได้ ครับผมเนาะบ่ทันมีแนวจับโทรศัพท์พี่น้อง ยังคิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดแนวใดวะ ผมก็บ่เคยซื้อแนวจับมาติดนะครับเนาะ รอบก่อนผมก็ประดิษฐ์เอา เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่พี่น้องใหญ่กว่าเก่า มันใส่บ่ได้ โอ้เมื่อกี้ยิงจ่อๆเลยพี่น้อง เจ้านี่ครับ รอบก่อนยิงหัน สอง สองเถื่อ บ่ถือพี่น้อง เลยนั่งถาข้าวหนึ่ง มาอีดีพี่น้อง เรียบร้อยเลย เฮ้ย รอบก่อนยิงอยู่ฝั่งพุ่นนะครับเนาะ ที่มันหลุด ใหญ่ประมาณนี้นะครับ ตัวพอปานกัน แต่ว่ารอบนี้บ่รอดพี่น้อง ไม้กับน้องใหญ่ครับ ก็เจ้าก็เบ็ดมาตก แต่มันก็บ่กินนะครับเนาะ แต่มันยิงเอานี่ล่ะ ปืนก็อัปเกรดนิดนึงครับ ปีกกลางข้าว อย่างอื่นก็คือเก่านะครับ ตอนยิงบ่ได้ถ่ายนะพี่น้องเนาะ โทรศัพท์บ่ได้ติดเลย มาก็มาผู้เดียว บ่ได้ซอสเด็ดเลยพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งจักหน่อยครับบ่ได้ก็เมื่อ มาแน่นอนนี่ครับพี่น้อง เฮ็ดงานเช้ามาก็ มาใส่เลย ครับผมเดี๋ยว ถาเบิ่งนะครับเนาะ โอเคครับพี่น้อง บ่พลาดครับรอบนี้ โอ้จะเสียดายพี่น้องบ่ได้ถ่ายช็อตยิง แนวใส่กับบ่ได้เอามาพี่น้อง เอายางตัวมันขาดเนี่ยมัดเอา <laughs> บ่คิดว่าสิได้ปลานะครับเนาะ ครับ เปลี่ยนตัวเก่าแล้วครับ เปลี่ยนใส่ ปีกข้างข้าวก็ซื้อพี่น้อง อย่างอื่นคือเก่า กะ มานครับรอบนี้ ในปลาใหญ่พี่น้องเบิ่งจักเทื่อนะ เสียแต่บ่ได้ช็อตยิงพี่น้อง มันได้ติดขากล่องพี่น้องโอ้ย ว่าครับช่วงโควิด หาเงินยากพี่น้อง โอเคครับครับ กลับแล้วครับ มาติด แปดโมงเช้าแล้ว นี่ก็ดีเที่ยงแล้วพี่น้อง หารับหานอนกันครับ มันได้นอนอยู่แต่คืน เป็นหมีแพนด้าไปแล้วครับ ไม้กับไม้เก่าพี่น้อง เอาจนได้ละ เกือบปีแล้วพี่น้อง เก้าเดือน สามสิได้มัน <laughs> โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับเด้อ ขอบคุณครับ ผม เดี๋ยวลองสั่งน้ำหนักเบิ่งครับเดี๋ยวจะโล โลสองขีดครับผม ครับผม แก้วว่าแก้วน้ำก็ ตัวใหญ่ครับ กว่าสิได้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวแรกครับผมบ่เคยได้ใหญ่ปานนี้ ตัวยิงคลิปแรกก็หลุดพี่น้องเสียดายครับ ครับผม ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยครับ